คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคน 3 กลุ่มนี้นะคะ ที่จะได้รับเงินในวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ ก็คือเงินเข้าพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะคะ จะเป็นกลุ่มไหนนะคะ ได้เท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะคะสำหรับวันที่ 10 นะคะ 10 กรกฎาคม 63 นะคะ 3 กลุ่มนี้นะคะ เงินเข้าพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเงินตรงนี้นะคะจะไม่เกี่ยวกับเงินเปราะบางนะคะ ที่รัฐบาลจะช่วยเหลือ 3,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะแม่บุ๋มก็ได้ไปดูในเพจนะคะ อุดหนุนเด็กแรกเกิด และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ได้โพสต์ข้อความนะคะ ระบุว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อเดือนนะคะ ผู้สูงอายุก็จะจ่ายตามขั้นบันไดนะคะถึง 1,000 บาทนะคะ ผู้พิการนะคะก็ได้ 800 บาทต่อเดือนนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ อันนี้เป็นโพสต์ดังกล่าวที่แม่บุ๋มบอกไปนะคะ ก็คือเงินจะเข้าพร้อมกันในวันที่ 10 กรกฎาคม 63 นะคะ ในส่วนของเงินกลุ่มเปราะบางนั้นนะคะ 3,000 บาทนะคะ ยังไม่มีการกำหนด วันจ่ายเงินที่แน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออีก 2 วันแล้วนะคะ ก็จะสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนะคะ แต่คาดว่าคงจ่ายไม่ทันนะคะ เพราะว่า นี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะแม่บุ๋มคิดว่า อาจจะจ่ายได้ทีเดียวในเดือนกรกฎาคม 63 นะคะ 3,000 บาท แต่น่าจะเป็นก่อนวันที่ 10 กรกฎาคม หรือหลังวันที่ 10 กรกฎาคม 63 ก็เป็นได้นะคะ คิดว่าไม่น่าจะจ่ายพร้อมกันในวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ เพราะจะทำให้สับสนกันได้นะคะ ว่าเงินอะไรกันบ้างนะคะ ตามข่าวที่ทางพม.แจ้งไว้ ยังไงก็รอดูไปก่อนนะคะ อีก 2 วันก็คือวันที่ 29 ถึง 30 มิถุนายนนะคะ ทางพม.แล้วก็กระทรวงการคลังอาจจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้หรือไม่นะคะ ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ อันนี้ลุ้นยิ่งกว่าหวยอีกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ